But you're worth fighting for.
ชั้นสี่
รู้สึกว่าชั้นสี่แล้วก็ต้องไปเจอบอส
เราตายแล้วจบเลยนะเราเราต้องซื้อไลท์นี่ชั้นสี่อ่ะ โอเค พี่จะแวะ shop ไหม
กูมีเวลสิบเอ็ดอ่ะมึงมีเท่าไหร่
ผมมีสิบเจ็ด <laughs> ก็มีเหรียญนะผมให้เหรียญพี่ไง
หน่อยก็ได้ปะ
ไปเอาซื้อซื้อยงซื้อยาหน่อย
อ่า
มาผมว่าผมจะซื้อยาสเต็งเพราะว่ามัน น่าจะดีที่สุดละหนึ่งนาทีเองเนี่ย
โหงั้นกูเอาอะไรดีล่ะทีนี้
ผมซื้อยาฮิวหรือว่าซื้อยาแบบปลาดีพี่เนี่ยมันดีอยู่กัน
ถ้ามึงไปบู๊มึงก็ต้องปาลงพื้นป่ะวะ
โอเคซื้อมาสักสี่ขวดแล้วกัน
เออ
โอเค
ปาลงพื้นจะแปะมอนจะกระจาย
แปะ <laughs> มาพร้อมแล้วพี่ช็อปเลย
มา
เดี๋ยวผมไปดูธนูให้ว่ามีอะไรเจ๋งกว่านี้เปล่า
แอปซอปชั่นหนึ่งขวด
เจ๋งกว่า power ห้าหรือเปล่า power หกไงนี่ไง
เออ
เออหกหกสิบ
เท่าไหร่วะ
<laughs> โคตรแพงเลย
แพงกว่าชุดเกราะแพงกว่าทุกอย่างบนโลกนี้
มันละโกงอ่ะ แต่มันน่าจะไม่ infinity นะพี่ power ห้าก็ได้ดีแล้วอัพชุดเอา
โอเค ตามนั้น
ไป พี่กำลังช็อปอะไรอยู่
กูกำลังช็อปยา
อันนี้แบบแบบกินเหรอมันเวลอะไรอ่ะอันนี้เวลอะไรพี่มันขั้นหนึ่งหรือขั้นสอง แบบกิน
สามว่ะ
แบบกินขั้นสามเลยเหรอ
เออ instant heal ขั้นสามอ่ะ
แล้วแบบปลาเป็นขั้นหนึ่งกูซื้อทำไมเนี่ย
โอ้ยเหี้ยขอโทษ
<laughs> ปลาพี่เนี่ยไม่เป็นไรเราไปลุยกันได้ easy พี่
เจน หรือ speed ดีไหมเนี่ย
ดับมีแล้วมันต้องใช้ยาด้วยเหรอ โยนยาทิ้งให้หมดเลยไหม
ว่า
no potion challenge
ฮะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมาพี่ผมพร้อมแล้ว เอาไว้นะ
จิตใจ ช้ามากถ้ามึง no potion challenge เนี่ย
ตรงนี้มันขึ้นไม่ได้นะตรง obsidian อ่ะน่ะเตือนแล้วไม่ฟัง <laughs> ไม่ฟัง
ชัดเลย
โอ้ยมันชุดเพชรโอ้ยชุดเพชร
โอ้มันใส่ชุดเพชรด้วยเฮ้ย โอ้โห
Fallen Knight ว่ะ
บอเล่นไหน
แปลว่าอะไรพี่นักรบที่ล่วงหล่นนะ
โอ้ใช่แล้วไอ้เหี้ยกูหล่นเลยเห็นไหมเนี่ย
หล่นเลย นักรบที่ล่วงหล่น
ชัด
อืมมันถึกเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ตรงนี้ลงไม่ได้นะไอ้เหี้ยลงได้โอ้
พี่ขึ้นมา อย่าไปลงมาสิ
กูก็อยากรู้ไงเผื่อกูจะดันมอนลงไป
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูก็เลย ดูกูนึกว่าไม่มีบาเรีย
พี่ใช้ดาบพี่ใช้ดาบฟันตรงนี้พี่จะดันมันลงไปเลยเหรอ
เอออะไรอย่างเงี้ย
จิตใจทำด้วยอะไรอะ
กู ขาดเว้ยกูคิดมาจริง
คิดมาแล้วนะโอ้โหนี่มันแบบอีสปอร์ตเลยนี่ว่ะ
ๆแล้ว
pro player
มีแผนมีแผน
นี่ซิตแพน
เออ
มันถึกเหมือนกันนะเนี่ยชาร์ปแปดตีไม่ตาย
ไปวางแผน
โอเค we clear it
เดี๋ยว หมด
รอ
หมดนะ
ยังอ่ะมัน ongoing อยู่อ่ะ <laughs> เดี๋ยวมาอีกพี่อยู่ตรงนั้นเลยเหรอ
อะไร
ถ้ามันเกิดตรงนั้นหมดเลยจะหามากนี่มาโทษ
ปล่อย พอกู
อืมเออ
ตรงไหนนะ แม่งไม่ค่อยมีมอน
พี่ตรงไหนผมอยู่มอนเกิดหมดอะ
เออ ตัวดูดมอน ราวว่ามีแม่เหล็ก
เออ อันนี้ผมเลือกคลาสอะไรนะ Shadow Knight ปะ
เออ
ของพี่เป็นอะไรนะไออะไร Hunter Hunter นะ Demon Hunter นักล่าปีศาจมันหมดแล้วกดเลยปะมัน
เห็นสิกูโอ้โห
กดเลยเลย
รีบไปไหน
ผมว่า
เฮ้ย Pigman
ไหนพี่ผมไปตีมันดิเดี๋ยวมันตีหมด โอ้ เฮ้ยเนี่ยเอายาฮิวมาได้ใช้แล้วเว้ยหมา ป่าใส่แม่งเลยเออ เออ เอาดิ
ทั้งหมู่ทั้งมวลนะครับ
เอายาฮิวมาผมคุมแล้ว
แมน โอ้ โอ้
เออ
โอ้
เออเออ พี่มันมีซอมบี้หิวไอ้ซอมบี้ตัวหิวอะ
แป๊บ
The Hulk อะ
แป๊บ อะไรวะ
ไอ้ตัวซอมบี้ที่มันอยู่ทะเลทรายแต่มันไม่ใส่ชุดเกราะ
อ๋อหลังกูละ หลังเข้า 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 สบิ๊กแมน
เออ
อือ
เออ easy
easy จี จี มา
บอกเลย
มา ใจ
บอสจะแค่ไหนกันโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมแสงมันเยอะโอ้ย
โอ้มึงซัดพิกแมน
โอ้อ๋อมันตีติดไฟมันตีติดไฟ
ใคร
น้ำน้ำไอไอซอมบี้หิวอะพี่มันตีติดไฟ มันถือ
หลังเข้า หลังเข้าหลังเข้า
มันถือไฟแช็กอะแล้วมันตีติดไฟโคตร make sense เลย
เออ
มึงจุดไฟแช็กใส่กูเหรอ
อู้ไฟแช็ก ไฟแช็ก มันถือไฟแช็กไง
ใช่ make sense มัน
ติดไฟ
make sense โคตรๆโอ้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  เออเออ โอ้ย เยอะมากเยอะมาก พี่ยาฮิวอะปายาฮิวให้
เยอะไปไหน เยอะไปไหน เยอะไปไหนกูช่วย
โอ้ย
กูช่วย กูช่วย กูช่วยกูช่วย
ยาฮิวอะ
กูช่วย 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 กูช่วย
แรงมาก โอ้โหมันเกิดอีกแล้ว
โอ้ยังไม่หมดเดี๋ยว
อ๋อหมดมันหมดมันหมดโอเคมันหมด
หายแล้วปะหายแล้ว สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว
เออ
สุดท้ายแล้ว
เออโอเค
โอ้
เหนื่อย เหนื่อยมาก
เหี้ย เหี้ย กูโคตรเหนื่อยเลย
มันมันจะยากขนาดนี้
สามสิบ สามสิบเอ็ด ชอบไหมครับ ชอบไหมครับ
เอาเลยนะ
ถามใจ
เธอดู
ไม่ชอบ โอเค ลุย
ไปผมเวลสามสามมันช็อปอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
ลุยสิกลัวอะไร
โอ้โหดูเพชรกี่ตัววะเนี่ย
ลุยสิพ่อรออะไรเยอะเยอะสัตว์
โอ้
หลังก็มี
ป๋าป๋าเคี้ยหลัง โอ้ย
ไม่เป็นไร
ขวานมันแรงมากท็อปเปอร์พี่โคตรแรงเลย
โอ้โห มัน มันลอกขวานมาจากกูแน่เลย
โอ้ยมันแรงมาก โอ้ยมันเกิดอีกแล้วจะคายหมดเลย
ทำไมมันไม่ตายวะ
มันถึกมากเออพี่ตัวใหม่มาตัวใหม่ ตัวอะไรก็ไม่รู้
มียิงธนูใช่ไหม ยิงธนูใช่ไหม
ใช่ตัวธนู
ตัดไอ้หัว Wither ยิงธนู
เอ้ยอย่าหิวกันโอ้ เอ๊ะ
ไปแล้ว ไปแล้วนี่คืออะไร
ไม่เป็นไรพี่มันเกิดได้ใหม่มันเกิดได้เรื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะมัน no life อะผมเกิดไม่ได้แล้ว
โอ้โห
พี่ต้องสู้นะ
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง กูจะถึกไป
พี่ต้องสู้
กูแข็ง
พี่ต้องสู้นะ
กูแข็งมาก กูแดก absorption แล้วเฮีย
โหไอ้พวกท่านมันโกงจังวะ
โอ้โห absorption สิบหัวใจ
พี่ต้องสู้
ยังเหลืออีกเท่าไหร่วะเนี่ย
พี่ต้องสู้
<laughs> โอ้โห
พี่ต้องสู้ พี่ต้องสู้
กูจะสู้ยังไง
มัน Attack on Titan นะ
เหี้ย มึงอยู่ไหน
ผมตาย
เหี้ย
ผมนึกว่าตายแล้วจะเกิดใหม่ได้
โอ้ติฟัก นกแม่งแรงมาก เหี้ยแล้ว
พี่ต้องสู้
เหี้ยแล้ว
พี่ต้องสู้
กูจะสู้มันยังไง
พี่ต้องสู้มัน
เมื่อไหร่มึงจะเกิด
มันเกิดไม่ได้ พี่ต้องมาชุบผมอะต้องเข้าไปเข้าไปร้านอะ
วะดูยังไงวะ
แต่ไม่เป็นไรถ้าพี่ตายมันก็จะ reset ใหม่ไงเท่าเท่าที่มันบอกนะ
อ๋อเหรอ
เออถ้าพี่ตายมันยังมันยังไม่หายนะมันยัง reset แค่ reset ชั้นนี้ใหม่อะ
เหี้ย เหี้ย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  เหี้ยเหี้ย
พี่พี่ต้องสู้
กูสู้อยู่แต่กูสู้ไม่ไหว
พี่ ระดับนี้แล้วอะ
ไปไปช็อปได้ไหมวะ
พี่ต้องสู้ได้แล้วแหละ
แบบ
ระดับ ยู เอส ซี player ที่เอาเข้ามาในไทยแลนด์อะ มันต้องเก็บได้หมดแล้วมันต้องเก็บได้หมดแล้ว
เดี๋ยวสิใจเย็นๆ เออจังหวะนี้ต้องซัดแล้ว
นี่เป็นไงโอ้โหโคตรสปิริต
ทำไมมันแหลก
เอาแล้วครับ มันแหลกเออใช่มันมี armor stand ลอยแบบล่องหนเต็มเลยตาม map อะ
ชิบหาย เออ
น่าแหลกแต่พออย่างงี้พี่สู้เขา
แป๊บหนึ่ง
พี่ต้องสู้
โอ้ตอนนี้ กูยังไม่สู้ก่อนได้ไหมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
พี่โคตรโหดผมตายไปสี่ห้าตัวพี่ตายยังไม่ตายตัว
กูใช้ธนูไง
<laughs> พี่ใครพี่ไม่โกง
มึงซื้อธนู
ผมไม่มีธนูไง
มึงซื้อธนู
หกสิบเวลเลยนะ
ตาหน้าซื้อธนูเลย
พี่พี่เก็บได้โหพี่เล่นคนเดียวไหมโคตรโหดอ่ะ
เนี่ย
อ๋อ
จบแล้วเว้ย
พี่ พี่ไปชุบผมทีใช่
มึงเกิดยัง
พี่ต้องไปชุบผมในร้านอ่ะเวลสิบสิบห้าเวลอ่ะ
โอเคโอเคแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวผมไปซื้อไลท์ก่อนเดี๋ยวผมซื้อไลท์ให้ตัว
โอ้โหมันจะหมด <laughs> แป๊บ มันยังไม่หมด
พี่ต้องสู้
กูสู้อยู่ เหี้ยหมดยังวะ
พี่ชุบผมฮีหมดแล้วพี่ต้องชุบผม
หมดแล้ว หมดแล้ว
hero never die
ดูเดวได้
เข้า shop เร็ว
ดูเดวได้
พี่ไม่ใช่ฝั่งนั้นฝั่งนั้นฝั่งนั้นมันมันมันเลือก
ถ้าเกิด เช็คเวฟ
wave พี่
เช็คเวฟนี่มันจะตลกกูมากเลยเนี่ย
ทำไมเหรียญเยอะจัง นั่นแหละนั่นแหละชุบมาพี่เออโอ้โห
ดูเดวได้
โอ้โห เราขนด้วยเวลผมมีสี่หกเป็นอะไรพี่เอาไปเลยพี่เอาไปเลย
เวลว่ะ เออ
อ่ะเอาไป
กูซื้อชุดเกราะดีนะมึงมึงสี่หกใช่ป่ะ
อ่ะสี่หก
ซื้อชุดเกราะเลย
จุดก่อน
เฮ้ยขอขอสักเสาสองดอกสองดอกสองดอก
อ่ะสองดอกนะจึ๊กจึ๊กจึ๊ก
สองดอกสองดอก เออ
ซื้ออะไรดี ผม อะไรดีนะ เสื้อผมก็มีแล้วผมว่าน่ารีบซื้อเสื้อไปเลย
อีกดอกนึงอีกดอกนึงอีกดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
โอเค
ผมซื้อหมวกแล้วกันหมวกโพห้า จึ๊บ โอเค ผมว่าผมต้องซื้อแอปพลิเคชันมาใช้มันแหละมันอันไหนนะอันนี้ป่ะ
จังเลย absorption มันมีอันมุมขวา
อ๋อเวลห้าโอเคไม่โคตรโกงอ่ะไม่เอาท่านพี่อ่ะ
ขวาน่ะ ว้าบ
มา ต้องเก็บไปซื้ออะไรไหมเนี่ย
แม่งวิ่งสนุกสนานมาก เออ กูเริ่มอยากซื้อไลฟ์แล้วว่ะ <chuckles>
แต่ผมซื้อไม่ได้แล้วดิ
เห็นชุดเกราะแต่กูอยากซื้อไลฟ์อะ ทำไงดี <chuckles>
พี่ซื้ออะไรไหมสิบห้าเอง
เออ ม กูซื้อ ยี่สิบห้า เลย ปึ้งเผื่อแบบ
มันอาจจะเป็นเพราะว่าผมเกิดผมผมซื้อไปตอนนั้นแล้วมันเกิดให้แล้วหมดแล้วมั้งน่าจะใช่
สงสัยจะ
ป่ะผมพร้อมแล้ว
มึงไม่มีไลฟ์ใช่ไหม?
มี ไม่มีแต่ผมจะไม่เก็บได้ไม่เป็นไรผมเชื่อพี่อะรอดได้เพราะว่าพี่เก่งมาก
ชิบหาย มึงเชื่อว่ากูจะเอาตัวรอดได้
ใช่พี่เก่งโคตรๆ
ไอ้เหี้ย แม่ง
counting on you
อย่าฝากความหวังไว้ที่กูอีกเป็นครั้งที่ สอง <chuckles>
<laughs> มันหนึ่งมันหนึ่งวีร้อยเลยไง
ไปแล้วไอ้เหี้ย ลุย
counting on you bro
ลุยครับ ลุยครับ
ไปอันนี้น่าจะเป็น stage สุดท้ายที่คือชั้นสี่พี่ไป
โอ้โฮ โอ้โฮไอ้เหี้ย
ผมกิน โอ้ยเฮีย
โอ้โฮ
โอ้โอ้
เหี้ยใช้ธนูไม่ได้แล้ว
มันยิงไม่โดนเหรอหรือว่าไง
เออ มันมาเร็วไป
เออผมว่าผมผมกินออปชั่นแล้วจะได้ไม่ตายเดี๋ยวพี่เดี๋ยวจะเป็นภาระพี่นี่
โอ้ รู้กูซื้อสเต็กมาก็ดี
สเต็งไม่ช่วยอะไรเลยหนึ่งนาทีผมบอกเลย
แบบ
จากประสบการณ์ที่จากประสบการณ์ที่เคยใช้สเต็งมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเออ
สิบนาที เหี้ย
เออเออ
โอ้โฮ
โอ้ยวิ่งหนี
โอ้โฮเฮ้ยลูก
เยอะมาก
ลูกกูเยอะมาก
พี่ไหวเปล่า
ไว้ ไว้ วิ่ง วิ่งโดด ๆ เนี่ย ไอ้เหี้ย โอ้โฮ
โอ้ยมันเยอะไปไหนวะเนี่ย
กูเจอที่ <laughs>
เยอะมาก
เหี้ยโคตรเยอะ
แล้วมันชุดเพชรหมดเลยด้วยนะ
โอ้ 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 โอ้โอ้ <laughs>
โอ้ย จะไฟอะกูเหรอ
กู regen แล้ว
โอ้ย
ปับ ปับ ปับ
ฆ่ามันพี่โอ้ยโอ้ยน้ำน้ำอยู่ไหนน้ำน้ำลงไปเอ้ยน้ำ
ปับ ปับ ปับ
โอ้ยหิวหิวหิว
โอ้ shit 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 shit
regen regen
shit
โอ้โอ้มัน knockback คนไกล
อะไรมัน knock back วะ
มัน knockback ไกลมาก
โอ้โฮ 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 หนี วิ่งหนีมาทางเดียว้กับกูสิ
โอ ยหันไปมองข้างหลังแล้วแม่งแบบ
ชีวิตแม่งลำบากสัสโอ้โฮชิ
โอ้ยข้างหน้า
ป่าจระเข้
โอ้ยฆ่ามันพี่เออ
<chuckles> ชิบหาย มึงอีกแล้วเหรอ ไอ้เหี้ย โอ้
พี่
ออกไป
พี่ดูดิพี่จะรอด
<laughs> โอ้โฮ กูโดนยก
มันจะรอดให้พี่ไหม
เรียบ ดีสิบวันดี
มันจะรอดได้ไหมอะดูดิ
โอ้โฮ เหี้ย
พี่
True Life เมื่อกี้กูเริ่มเสียดายแล้ว กูเก็บไว้ทำไม True Life
พี่
เหี้ย
พี่ผมว่าพี่พี่รอดนะ
กูจะรอดไหมล่ะ
พี่น่าจะรอด
ถามใจกู
มันตีแรง
มึงดูสิแม่งแห่กันมา
คือแม่งชุดไม่พอแล้วเนี่ยบอกเลย
เออ จะให้พอยังไงล่ะครับ โอ้โห โอ้โห
พี่จุกจุกพี่จุก
โอ้โห
โอ้ย เอฟ ซี เยอะมาก
โคตรเหี้ย
ผมว่ายา speed นี่มีประโยชน์แล้วแหละ
อยากได้แฟนคลับแบบนี้ <chuckles>
มันตีติดไฟมัน knockback โคตรโกง
เออ ฮึบ ฮึบ โอ้โหไอ้เตี้ยมึง
พี่
กูตีเรื่อยแล้วตอนนี้คือมันหมดแล้วใช่หมดทุกเว็บแล้ววะ
พี่ต้องสู้ พี่ต้องสู้ พี่ต้องสู้นะ
กูสู้อยู่ <chuckles>
<laughs>
ไอ้เหี้ย ไอ้เตี้ยโอ้โหมันมาเป็นแถวเลยมึง
มันเยอะมากลุงนี้ผม ลุงนี้ผมเลือกเลือกธนูแบบพี่เดี๋ยวเป็นโกงที่หายเลย วิ่งหนีไปแล้วก็ยิงอ่ะมันโกง
กูหิวแล้ว อย่าเพิ่งกัดก้นกู
พี่
โอ้
เขาติ้งออนยู
อีกนิดเดียว
โอ้ยตัวเล็กเต็มเลย
อดทนไว้ กูบอกตัวเองอดทนไว้กูเข้ามุมอีกแล้ว
โอ้โห เนี่ยโดนแบบนี้เลยผมโดนแบบนี้เลยโคตรแรง
ปิดไฟด้วย
พี่นั่นแหละ
นั่นแหละมันไม่ได้ตายเลย
โคตร pro player
โอ้โหโอ้โห
พี่ พี่
โอ้โห โอ้
พ
โอ้โหี
่
เหี้ยไม่ absorption มาแล้ว absorption กู
โอ้เลือด โคตรโกง
ไอ้เหี้ย ไอ้
พี่
มึงไอ้สัตว์
โอ้
มึงจะรีบมึงจะเร็วมึงจะเร็วไปไหน
หัวร้อน
ไอ้เหี้ย
หัวร้อน
หัวร้อน
พี่
หัวร้อน of the หัวร้อน of the play โอ้ย
พี่ฆ่ามัน
เตี้ยมึงมึงก่อนเลย มึงก่อนเลยเตี้ยอีเลว อีดอกอีสัตว์
สรุปสรุปถ้าใครเล่น Minigame นี้นะครับคาธนูแม่งโหดสุดผมบอกเลย
เลย
คาธนูแม่งโคตรโหดนักดาบไม่ต้องไปเล่น
ชุดเพชรไม่ช่วย
ชุดเพชรไม่ไม่ช่วยเลยธนูไม่โหดมาก
ขาธนูเท่านั้น เดินถอยเดินถอย
ธนูไม่โกงมาก
มา
ดูได้จาก truefaster นะครับดูครับยิงนัดเดียวตายหมดเลยครับชุดเพชร กูนี่นั่งตีเป็นสามสี่รอบครับดูครับดูครับยิงนิ่มๆครับนี่ครับ นี่นี่ติดจนมุมครับจนมุม
เพราะฉะ นั้นนะ ต้องซื้อนะมึงไปซื้อนะโอเค
พี่มันต้องซื้อลูกธนูไว้นะเวลาถ้าไม่ใช่ไอ้ class archer
ว่ะ
แพงมาก
เออ
เพราะฉะนั้น
จีจีมึง
ผมต้อง counting on you พี่ทุกทุกทุกฟอร์
ไม่เป็นไรกูดอกให้
เดี๋ยวผมได้วิวมาผมผมเปย์พี่ให้หมดเลยเปย์พี่หมดโพโพห้างตัว
ไปไป ก็เหี้ยละ
เดี๋ยวผมเปย์พี่ให้หมดเลย
ปึ๊บ
พี่ต้องโหดมากเดี๋ยวผมเอาดาบชาร์ปแปดให้พี่เลยบวกแปด
วันนี้ กูต้องรีไวท์มึงอีกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ พี่ต้องรีไวท์ผม
เดี๋ยวแป๊บ ขอเวลาแป๊บ เหี้ย โอ้ย
ผมคิดถูกดีที่ผมชวนพี่มาเล่นแบบนี้ไม่งั้นถ้าไม่งั้นเล่นคนเดียวนี่แพ้เนี่ย
ชีวิต พิกแมนมันไม่ติดไฟ
พี่
หมดยังวะ
หมดแล้วหมดแล้วผมดูตังค์ให้อยู่ไม่มีแล้ว
โอเค เยี่ยมไปเลย
โอเค
<sighs> อยู่ไหนวะช็อป
<laughs> ฮีโร่เนวได
เดฟได้ ตึม
พี่นี่ผมเปย์พี่ดีเอาไปเลยผมเอาใช่ เฮียไม่ใช่
เหี้ย
เอาเฮียไปใช้ซะ นี่
เหี้ย
ผมจะซื้อยาไปแทงให้เองไม่ต้องห่วง
นี่มึงจะเปย์ให้กูจริงๆเหรอเนี่ยมึงเอาธนูมึงซื้อธนูดีกว่าไหม
พี่มันไม่ infinity อะดิมันต้องซื้อลูกธนูอยู่ดิเห็นปะ
ใช้ไปเลย
มันไม่คุ้มนะ
เฮ้ยงั้นมึงเอายาวิ่งไงเอายาวิ่ง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนลูกธนูเท่าไหร่วะ
ผม ลูกตูแพงดูดิ
ยี่สิบห้ากับเวลสองสิบห้าดอกยิงได้ตั้งเยอะ เชื่อกู
จะเอาจริงเหรอ
เอาเลยอยู่เวลปะ
ผมเวลยี่สิบเอ็ด
เจ็ดอ๋อดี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 
เปเปเป
เปเป
เปเป
เป สายเปสายเป
มาพี่ไม่ช็อปเลยเหรอ
เออกูมีกูมีเวลอยู่นี่ว่า
ยี่ห้า
นี่แหละ
ผมต้องผมซื้อไลท์
absorption ชุบชีวิตกูเมื่อกี้
พี่ให้ผมซื้อไลท์ช่วยพี่ไม่ดีเหรอ
นะ
ซื้อไลท์ไม่ช่วยพี่ไม่ดีเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แน่ใจนะ
ซัดเลย กูแน่ใจมากกูไม่เคยแน่ใจอะไรขนาดนี้มาก่อน
ไปโอเค ยี่ห้ากับ
อยากอยู่คนเดียว
<laughs> โอเคผมซื้อยาก่อน
กูไม่อยากอยู่คนเดียว
absorption แม่งโคตรโกง absorption กับยาฮีนแล้วกัน โอเค ผมพร้อมแล้ว
อืม กูสงสัยจังเลยว่ายาสเต็กเนี่ย
<laughs> ทำไมอ่ะ
นาทีเนี่ยมันต้องมีประโยชน์ด้วยเชื่อกู
ไม่มีผมเคยใช้แล้ว ตีไม่เข้าอ่ะมันธนูไม่รู้มันบวก strength หรือเปล่านะแต่ว่าเป็นดาบ sharp แปดไม่ตีไม่เข้าผมบอกเลย
ไปเหอะเฮีย
อันนี้น่าน่าจะไปชั้นสี่นะ เนี่ยไปชั้นสี่แล้ว
โอ้
ซึ่งเป็นชั้นสุดท้ายพี่เราผมคิดว่า
เราตายแน่ๆเลยว่ะ
ผมน่าจะผมน่าจะตาย <laughs> เพราะว่าเราไม่มี life
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
อะไร
ทำไมหัวอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ผมอยู่หน้าประตูเนี่ย
ขอโทษกูหาไม่เจอ
ทำไมเหรอ
<chuckles> กูหาไม่เจอเมื่อกี้
พี่หลงพี่หลงเหรอ